ให้ดูให้ดู ดูดูดู ลีลาดีมากจนไม่กล้าเข้าไปเลยอะ
เลย
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ขอร้องเพลงด้วยได้ป่ะ ได้ป่ะได้ป่ะได้ป่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ในระหว่างที่กำลังร้องอยู่เนี่ยทำไมเปิดเสียงเขา
ตัดเสียงไม่ได้หนูพยายามแล้ว
เอามา มันลึกเกยมันลึกเกยโอ้มันลึกเกยมันลึกเกยมันลึกเกยโอ้มันลึกเกยมันลึกเกยมันลึกเกยโอ้ ทั้งหมดที่เห็นนี้นะฮะเป็นแค่ออเดิร์ฟเท่านั้นเองนะครับผมเราจะมาเจอกันจริงๆในวันที่ 5 มีนาคมนี้ครับ 6:20 ทางช่องวัน 31 นะครับผมกับรายการหาคู่ดูเอ็ดเราเจอกันนะครับ